สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ThankZaKi ครับเพื่อนๆครับในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาคุยถึงเรื่องการรักษาความฟิตและการรักษาความแกร่งของร่างกายด้วยเพื่อนๆนะความฟิตเนี่ยนะครับเราจะเรียกมันว่าฟิตเนสนะครับส่วนค่าความแข็งแกร่งของร่างกายเนี่ยเราจะเรียกมันว่า sharpness นะลักษณะหน้าตาเป็นอย่างไรลักษณะหน้าตาเป็นอย่างนี้เพื่อนๆนะนี่เลยครับเนี่ยนะฟิตเนสกับ sharpness นะครับในภาคนี้เนี่ยนะครับมันมีฟังก์ชันที่มาใหม่เนาะซึ่งฟังก์ชันที่มาใหม่เนี่ยนะครับมันจะอยู่ตอนที่เราสร้างเซฟเกมเนาะเนี่ยตรง Training Plan Availability นะโดยนะครับภาคนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเซตเป็นแบบ manual นะก็คือแบบเก่าเหมือนภาค 24 นะหรือเราจะใช้ความสามารถแบบ Automate นะก็คือให้มันทำให้อัตโนมัตินะ ซึ่งเป็นฟังก์ชันใหม่ของภาค 25 เนาะซึ่งในการสร้างเซฟเกมเนี่ยไม่ว่าเพื่อนๆจะใช้แบบเก่าหรือแบบใหม่เนี่ยก็อยากจะให้ปรับไว้ใช้ทั้งคู่เลยเนาะคืออย่างนี้คือการปรับใช้ทั้งคู่เนี่ยมันไม่ได้หมายความว่ามันทำงานทั้งคู่นะแต่มันจะทำงานอย่างใดอย่างหนึ่งขึ้นอยู่กับว่าเราอยากจะใช้แบบไหนนะซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆปรับเป็น manual อย่างเดียวล่ะเพื่อนๆก็จะไม่สามารถใช้ automate ได้ในทางกลับกันถ้าเพื่อนๆปรับ automate อย่างเดียวบางครั้งอยากจะสลับมาใช้ manual ก็ไม่สามารถทำได้เพราะฉะนั้นเปิดให้มันครบๆไปเลยตั้งแต่แรกนะครับในการรักษาค่า Fitness และ Sharpness เนี่ยนะครับมันจะอยู่ในเมนูนี้เลยนะอยู่ในเมนู Training Plan นะครับเข้าไปนะในเมนู Training Plan เนี่ยนะครับจะมี 2 เมนูย่อยเนาะก็คือ Automate Plan กับ Training Plan นะซึ่ง Training Plan เนี่ยนะครับเราจะเรียกว่ามันเป็นระบบแบบเก่านะเพื่อนระบบแบบเก่านะครับซึ่งระบบแบบเก่าเนี่ยนะครับอาจจะไม่ชอบ Automate เนาะอยากจะใช้ Training Plan อย่างเดียวเลยเนี่ยซึ่งเป็นแบบ Manual นะเราจะทำกันยังไงนะครับถ้าเราอยากใช้เป็นแบบ manual เนี่ยนะครับผมมีคำแนะนำอย่างนี้นะในสนาม 11 คนเนี่ยนะครับแนะนำให้ปรับเป็น balance ให้หมดนะแนะนำให้ปรับเป็น balance ให้หมดทุกคนเลยนะครับแนะนำให้ปรับเป็น balance ให้หมดทุกคนเลยส่วน substitute นะ substitute นะครับก็คือนะนักเตะที่เราเอาไปเป็นสำรองเนาะซึ่งนักเตะที่เป็นสำรอง substitute ที่เอาไว้เปลี่ยนในสนามเนี่ยผมจะปรับเป็น performance focus เนาะ ปรับเป็น performance focus ไปนะครับอย่างนี้นะอย่างนี้แล้วนะสำหรับที่เป็น reverse นะ reverse เนี่ยก็คือสำรองในสำรองใช่ไหมสำรองในสำรองเนี่ยเราจะปรับเป็น all out performance ทุกคนเลยนะ ทุกคนเลยยกเว้นคนที่สลับบ่อยๆเนาะ ซึ่งคนที่สลับบ่อยๆเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นตำแหน่งปีกนะปีกเนี่ยอาจจะเป็น performance focus ก็ได้นะครับเราก็ปรับไปนะทุกคนเลยนะทุกคนเลยนะนะครับนี่คือแบบเก่านะแบบเก่าเนี่ยนะแบบนี้อาจจะดีที่สุดนะครับเนาะในสนามปรับเป็น balance substitute ปรับเป็น performance focus นะแล้วก็ reverse นะปรับเป็น all out performance นะครับมากันที่ฟังก์ชันใหม่ของภาคนี้นะฟังก์ชันใหม่ของภาคนี้นะก็คือ automate plan อธิบายกันอย่างนี้นะอธิบายกันอย่างนี้นะคืออย่างนี้เพื่อนๆนะ คือค่า ค่า Sharpness นะที่เป็นรูปเพชรเนี่ยหรือว่าความแข็งแกร่งเนี่ยมันเพิ่มขึ้นและลดลงได้อย่างไรนะมันจะเพิ่มขึ้นก็ต่อเมื่อเราเอานักเตะไปลงสนามบ่อยๆแล้วมันลดลงตอนไหนมันลดลงก็ในกรณีที่เราเนี่ยไม่ค่อยได้ส่งนักเตะลงสนามคราวนี้มาที่ค่า ฟิตเนสครับค่าฟิตเนสเนี่ยนะครับมันเพิ่มขึ้นได้ยังไงมันเพิ่มขึ้นได้กรณีที่นักเตะเนี่ยได้พักจนเต็มที่เนาะนะครับก็คือไม่ได้ส่งนักเตะลงสนามนะ ค่านี้ถึงจะเพิ่มนะแล้วมันลดลงได้ยังไงก็คือมันลดลงในกรณีที่ นักเตะเนี่ยนะครับลงสนามบ่อยๆนะ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าเฮ้ยมันสวนทางกันว่ะ sharpness ลงถึงจะเพิ่มฟิตเนสลงมันจะลดมันสวนทางกันดังนั้นเนี่ยนะครับเพื่อความรักษาสมดุลเนาะเพื่อความรักษาสมดุลเนี่ยเราจะ set automate นะยังไงนะครับ automate เนี่ยเป็นการเซตเปอร์เซ็นต์นะเพื่อนๆนะก็คือความหมายคือเมื่อค่า sharpness ถึงตัวเลขที่เราเซตไว้มันก็จะฝึกนะมันก็จะฝึกตามที่เราเนี่ยตั้งค่าไว้นะซึ่งตัวเลขที่ผมใช้แล้วมันโอเคมากๆเลยเนี่ยนะก็คืออย่างนี้ฮะนะ All Out Performance เนี่ยจะตั้งไว้ที่70นะครับ Performance Focus จะตั้งไว้ที่80 All Out Energy จะตั้งไว้ที่70นะ Energy Focus จะตั้งไว้ที่90นะเพื่อนๆโอเคนะความหมายแต่ละอันคืออะไรความหมายก็คือว่าถ้า Sharpness ของเราเนี่ยลดลงนะหรือน้อยกว่า 70 เมื่อไหร่เนี่ยมันจะฝึก All Out Performance นะครับค่า Sharpness เหลือต่ำกว่า 80 หรือว่าประมาณ 80 เนี่ยมันก็จะฝึก Performance Focus นะครับในส่วนของ All Out Energy ก็คือถ้านักเตะเนี่ยเหลือค่า Fitness เนี่ยนะครับถึง 70 เนี่ยมันก็จะฝึก All Out Energy เนาะหรือว่าต่ำกว่า 70 ลงไปนะครับแล้วก็ Energy Focus นะก็คือเมื่อค่า Fitness ถึง 90 เนี่ยมันถึงจะฝึก Energy Focus นะครับ นะนี่คือวิธีการรักษาความฟิตและความแข็งแกร่งของร่างกายนะเพื่อนๆคราวนี้เนี่ยนะครับปัญหาอย่างหนึ่งที่เพื่อนๆเจอคือว่าเฮ้ยพี่แล้วค่า sharpness กับ fitness เนี่ยเราควรจะเน้นอะไรดีนะอธิบายกันอย่างนี้นะก็คือค่าฟิตเนสเนี่ยเพื่อนๆสังเกตไหมเวลาเราวิ่งในสนามเนี่ยมันจะมีค่าความเหนื่อยอยู่เห็นไหมที่อยู่ บนชื่อนักเตะนะ ค่าฟิตเนสเนี่ยนะครับถ้าเต็ม100เนี่ยความหมายคือนักเตะคนนั้นเนี่ยสามารถเล่นได้เต็มประสิทธิภาพนะในแมตช์นั้นนะเพราะว่าพอวิ่งไปเรื่อยๆเนี่ยค่าความฟิตก็จะยิ่งลดลงลดลงลดลงถูกไหมยิ่งนะนักเตะคนไหนที่มีค่า stamina น้อยๆเนี่ยนะครับค่าฟิตเนสเนี่ยจะลดลงเร็วมากๆเลยเผลอๆเนี่ยนะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเอานักเตะวิ่งเยอะนะบางคนชอบเล่น press ใช่ไหมนักเตะจะวิ่งเยอะมากบางคนชอบบังคับนักเตะวิ่งอยู่ตลอดเวลาอย่างเงี้ยนักเตะก็จะเหนื่อยเร็วเนาะดังนั้นเนี่ยนะครับสำหรับผมเนี่ยผมให้ค่าฟิตเนสเนี่ยเป็นอันดับ1ก่อนเลยนะในทางกลับกันนะ sharpness เนี่ยนะครับ sharpness เนี่ยต้องบอกว่าต่อให้นักเตะเราฟิตเต็ม 100% แต่ถ้า sharpness เราเป็นสีส้มเป็นสีเหลืองอย่างเงี้ยนะความหมายคืออะไรความหมายก็คือสมมุติว่าค่าความแกร่งเนี่ยสมมุติว่าเราเคยยกดัมเบลได้15กิโลใช่ไหมข้างละ15กิโล ถ้าเกิดค่า sharpness เราลดลงเนี่ยค่าความแกร่งของร่างกายเราก็จะลดลง อย่างเช่น 15 กิโลก็จะยกไม่รอดนะ ก็จะยกได้แบบเหลือ 10 กิโลอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆ ดังนั้นเนี่ยเวลาที่ค่า sharpness น้อยเนี่ยนะครับไปชนกับนักเตะที่แบบอุ๊ยทำไมนักเตะเราตัวใหญ่กว่าแข็งแกร่งกว่าทำไมมันถึงชนแล้วแพ้นะเนี่ยมันอยู่ตรงนี้เพื่อนๆนะค่า sharpness เรามันไม่เต็มร้อยทำให้ ค่า status ต่างๆเนี่ยมันส่งผลได้ไม่เต็มที่นะครับ ถ้าเกิดอยากจะเน้นอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยผมก็จะเน้นฟิตเนสไว้เป็นหลักเนาะเพราะว่าอยากจะให้นักเตะวิ่งได้เต็มเกม แต่บางคนก็แบบอุ๊ยไม่ได้ต้องรักษาสมดุลเนาะซึ่งผมเองก็ชอบที่จะรักษาสมดุลนะ แต่แมตช์ไหนที่มันรักษาไม่ได้จริงๆนะก็จะเน้นฟิตเนสไว้ก่อนนะครับ โดยที่มันจะมักจะมีปัญหานะก็คือวันที่เตะแบบ เตะวันจันทร์นะวันพุธหรือวันพฤหัสเนี่ยต้องเตะแล้วนะนั่นหมายความว่ามีเวลาพักแค่ 2 วันเนี่ยแบบนี้เนี่ยส่วนใหญ่ค่าฟิตเนสเนี่ยจะพักไม่พอนะซึ่งฟังก์ชันเนี่ยมันเข้ามาแก้ปัญหาของภาคที่แล้วนะซึ่งในภาคนี้เนี่ยนะครับเขาเพิ่มฟังก์ชัน Automate มาให้เราเพราะว่าอะไรเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยนะครับนะเวลาที่เราเตะแบบวันจันทร์แล้วต้องเตะวันพุธหรือวันพฤหัสที่มีเวลาพักเพียงแค่ 1-2 วันเนี่ยเราต้องมาปรับนักเตะทุกคนเนี่ยให้เป็นอะไรครับให้เป็น นะเป็น all out energy นะครับนะเนี่ยต้องมาปรับให้เป็น all out energy อยู่ตรงนี้นะซึ่งมันต้องปรับทุก เกือบทุกวันใช่ไหมพอปรับเกือบทุกวันเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแบบรำคาญอยู่ถูกไหมเพื่อนๆนะในภาคนี้เนี่ยเขาเลยเอาฟังก์ชัน Automate มาให้เราใช้เนาะพอค่าแต่ละค่าตกถึงเท่าไหร่เนี่ยมันก็จะฝึกให้อัตโนมัติเลยเพื่อนๆนะทำให้เราไม่ต้องไปนั่งปรับเองนะเหมือนภาคที่แล้วนะครับหากเพื่อนๆชอบกันครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันหน่อยครับหากเพื่อนๆอยากจะสนับสนุนครับทางช่องมีฟีเจอร์ Super Thanks ฟีเจอร์สมัครสมาชิกและฟีเจอร์ donate เพื่อนๆสามารถสนับสนุนผมผ่าน 3 ช่องทางนี้ได้นะครับคลิปต่อไปจะเป็นอะไรเพื่อนๆนะฝากติดตามไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ